สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแล้วแล้วก็ประชุมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว กูมีคอนเทนต์หนึ่งที่เมื่อวานกูอยากจะเล่าให้พวกมึงฟังก็คือ จริงๆทุกคนใน vlog กูเนี่ยอาจจะรู้แล้วแต่คนใหม่ที่เข้ามาดู กูคิดว่าอาจจะยังไม่รู้ว่ากูใช้อุปกรณ์อะไรในการทำแล้วก็ทำไมมันถึงถ่ายได้ทุกวัน แล้วก็ลงได้ทุกวันอะไรประมาณนี้ ถ้าบอกว่าอุปกรณ์อะไรก็เอาง่ายๆเลย simple กูใช้ iPhone iPhone สิบสี่ Pro ก็คิดว่าถ้า สิบห้า มาก็คงจะเปลี่ยน เพราะว่ากูต้องการกล้องที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ ตามที่คุณภาพ vlog มันควรจะเป็น ซึ่งทุกวันเนี่ยกูถ่าย โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะ แล้วก็เอาไฟล์ลงเก็บไว้ในคอม ใช้ external hard disk เก็บปีต่อปี ก็คือ external หนึ่งก้อนเก็บได้ หนึ่ง ปีประมาณนั้น แล้วก็ที่มันตัดแล้วก็ลงได้ทุกวันเนี่ย เพราะว่ากูอะวางแผนไว้ว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นมาจนถึงเย็นค่ำอ่ะกูก็จะถ่ายทั้งวัน จนกูคิดว่าน่าจะจบ cut off อยู่ที่ประมาณเที่ยงคืนนะนะหรือสี่ทุ่มประมาณนี้ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยประมาณเนี้ยสองชั่วโมงเนี่ยกูจะ cut off ว่ากูจะไม่ถ่ายแล้ว แล้วกูก็จะตัดพอหลังจากนั้นน่ะช่วงหลังจากนั้นถึงตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาว่างของกู ซึ่งมันก็ balance ดีนะแล้วก็รู้สึกว่าชินไปแล้วแหละว่ามันจะต้องถ่ายอะไรแบบนี้ทุกวันหรือว่าหาคอนเทนต์มาคุยกับทุกคนแต่จริงๆก็ไม่กูไม่รู้สึกว่าแบบหาคอนเทนต์นะบางวันที่กูไม่มีคอนเทนต์กูไม่รู้สึกว่าอยากถ่ายอะไรกูก็จะไม่ถ่ายอะไรให้พวกมึงเห็นให้ตัวกูในอนาคตเห็นด้วยว่ากูไม่ได้ทำในวันนั้นมันไม่ enjoy เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งกลับไปดูก็โอเคนะอืมอันนี้คืออุปกรณ์การถ่ายแล้วก็ไมค์ไม่มีใช้ไมค์ของโทรศัพท์เลยเสียงที่มึงได้ยินก็คือเสียงของโทรศัพท์อาจจะมีเหมือนแบบไปแก้เสียงนิดหน่อยใน Premiere Pro แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากกล้องโทรศัพท์นี่แหละง่ายๆถ่ายกันง่ายๆก็จะมี footage ที่ถ่ายทั้งจากข้างหน้าทั้งจากกล้องหน้ากล้องหลังอะไรเงี้ยกล้องในหลายๆระยะถ้าใครดูออกก็น่าจะคอมเมนต์กันมาได้น่าจะรู้นั่นแหละครับจริงๆอุปกรณ์กูในการทำ vlog อ่ะก่อนหน้านี้กูกูเคยพยายามนะที่แบบเอ้ยเราจะถือไม้กันสั่นดีไหมเราจะลองแบบเอ้ยใช้ขาตั้งดีไหมพอลองไปลองมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้มัน work สุดกันสั่นของ iPhone อ่ะมันก็ดีด้วยมันก็เลยยอดเยี่ยมเลยแล้วก็คิดอยู่เว้ยว่าเฮ้ยเราจะไปกล้องใหญ่ไหมไปทาง compact ไหมแต่ว่ากูอ่ะยังไม่เจอสเปคที่กูที่มันดีเท่ากับกล้อง iPhone สิบสี่ Pro แล้วมันเหมาะกับกูนะก็คือ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้แล้วก็เลนส์ระยะอะไรนู่นนี่นั่นการละลายเท่านี้ยังไม่เจออุ๊ยสิวกูใหญ่จัง ประมาณนั้นอ่าแล้วก็ส่วนของการตัดต่อเนี่ยด้วยความที่มันต้องตัดทุกวันใช่ไหมกูก็เลยพยายามจะทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็น pattern ทิ้งไว้เป็นเหมือน template ทิ้งไว้ในทุกๆวันตั้งแต่ปีแรกแล้วหรอมั้งปีแรกก็จะมี template ว่าเออเราขึ้นเพลงประมาณนี้นะ intro ประมาณนี้แล้วเข้าเนื้อหาตัดชึบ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 แล้ววิธีการเรียบเรียงของกูนะก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม แบบก็คือมาถึงก็ พูดพร้อมกับเสียงประกอบ แล้วก็ตัดเป็น footage แล้วก็สลับไปสลับมาอย่างนี้จนมันจบ หรืออาจจะแบบพูดยาวเลยทีเดียว อันนี้ก็ whatever แล้วแต่พูดพูดพูดตัดพูดพูดพูดเพราะว่าบางทีอ่ะมันขึ้นอยู่กับความอยากถ่ายของกูด้วย กูจะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วก็ธรรมดาเหมือนแบบกูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้กูอยากถ่ายกูก็จะถ่าย มึงก็จะเห็นนะนะว่าเวลาตอนที่กูไปเที่ยวอ่ะมันจะมี footage แบบสวยๆเยอะ ซึ่งนั่นแหละเออพวกกูอยากถ่ายไงแต่ว่าถ้าอยู่ที่ห้องอ่ะแม่งแบบมันก็มุมเดิมๆอ่ะซึ่งกูถ่ายไปเยอะมากๆกูรู้สึกว่ามันพรุนมันถ่ายจนพรุนในทุกๆแบบแล้วก็พยายามจะแบบหามุมใหม่ๆในที่เดิมๆนะซึ่งเออมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันยากเหมือนกันแต่ว่าก็ใช้ได้อ่ะกลับมาเรื่องที่ตัดต่อพอ template มันเป็นอย่างเงี้ยกูกันเลี่ยนโดยการที่กูคิดว่า direction กูก็คือการเปลี่ยน template ไอ้เหี้ยเนี่ยไปทุกๆปีเว้ยทุกๆปี ทุกปีที่กูทำเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอย่างปีแรกตั้งใจจะมินิมอลแบบถ่ายน้อยๆแบบตัวเลขนิดนึงแต่ว่าปีสองรู้สึกว่าอยากได้โทนฟิล์มแล้วก็มีธีมแบบคล้ายๆกับสัปดาห์อาหารเจ็ดเพราะว่าไหนๆเขาก็เลิกทำแล้วผมขอ take over เออแต่ว่าไม่ไม่เหมือนโดยแบบ absolutely เหมือนนะเพราะว่าคืออาจจะเหมือนที่ปกปกอาจจะแบบดูคล้ายๆแต่ตั้งใจว่าเออข้างในเนี่ยเราจะต้องไม่เหมือนข้างในเราเออกูอยากทำโทนฟิล์มก็เลยทำเป็นทางโทนฟิล์มยังไม่รู้เหมือนกันว่า direction ปีหน้าจะเป็นยังไงยังคิดไม่ออกตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบดิจิทัลแบบดูแบบ programmer programmer หน่อยแต่ว่า ก็ยังไม่รู้อะ ก็ประมาณนั้นการตัดต่อกูพยายามทำเทมเป็น template รวมถึง template เนี่ยรวมถึง template ตัวของเพลงด้วยนะเพลงว่าจะไอช่วงเนี้ยควรจะใส่เพลงแบบนี้อะไรเงี้ย scope ค่อนข้างลึกนิดนึงแล้วก็กรอบของภาพถ้าใครสังเกตนะมึงกูไม่รู้ว่ามีคนสังเกตหรือเปล่าแต่เวลากูถ่ายอาหารนะกูจะใช้กรอบแคบแล้วก็ถ้าเวลาถ่ายฟุตที่รู้สึกว่าแคบกูจะตัดเป็นยี่สิบเอ็ดต่อเก้ามันจะรู้สึกกว้างขึ้นอ่าประมาณนี้ก็ลองไปแกะๆดูแล้วกัน เช้ามาก็พูดเรื่องวันนี้เพราะว่ารู้สึกกูอยากพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วกูยังไม่ได้พูดโอเควิดีโอ ไปเดี๋ยวกูไปเริ่มทำงานก่อน โอเคจากเมื่อเช้านะกูลงไปกินข้าวร้านป้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกูก็รู้สึกว่ากูลืมไม่ใช่กูรู้สึกว่ากูลืมดิกูนึกได้ว่ากูลืมบลืมบอกสเปคของคอมที่ใช้ตัดไปคือจริงๆ โฟร์ เค หกสิบ frame rate เนี่ยสิ่งที่จำเป็นอะไม่ใช่ว่าสเปคมันจะต้องสูงมากแล้วมันถึงจะ render ได้นะแต่ว่าก็ไม่ใช่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบ Pentium แล้วมึงจะ render โฟร์ เค ได้โอเคการ render โฟร์ เค หกสิบ frame rate ที่กูทำได้ทุกวันเนี่ยเพราะว่ากูยอมจัดการเวลาเว้ยคือคอมกูไม่ได้แรงคอมกูที่ใช้อยู่เครื่องใหญ่เครื่องหลักที่เป็น Mac เนี่ยก็คือ Mac ปี สองพันสิบเก้า การ์ดจอเป็น Radeon ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ สี่กิกแล้วก็เติมแรมเข้าไปเป็น สิบหกกิกแรมเนี่ยช่วยให้กูสามารถทำงานอย่างอื่นระหว่างที่มัน render ได้นิดนึงแค่นิดนึงจริงๆควรจะเพิ่มเป็น หกสิบสี่อะนะมันถึงจะ work สุดๆ แต่ว่านั่นแหละครับ อันนี้คือคอมของที่กูใช้เป็น workstation ส่วนโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนี่กูใช้ Acer Swift ห้า มั้งไม่แน่ใจว่า ซี พี ยู กับแต่การ์ดจอจำได้ว่าเป็น on การ์ดจอ on board เป็นชื่ออะไรวะจำไม่ได้มึงไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อ่ะแต่ว่าเป็น Acer Swift ห้า ปีโฉมปี สองพันยี่สิบ นะ แล้วก็แรม สิบหกกิกเหมือนกัน การ render ในคอมใหญ่เนี่ย อันเนี้ยไวกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ชัดเจน แต่การ render ในโน้ตบุ๊กเนี่ย กูต้องรอเป็นชั่วโมง ด้วยระยะเวลาที่เท่าเท่ากันนะ แล้วก็ด้วย ไฟล์เผลอๆไฟล์เดียวกันอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาเยอะกว่า สองถึงสาม เท่าเลย คืออย่างเช่นกู render ในเครื่องใหญ่เนี่ยคลิปกูห้านาทีถึงสิบนาทีเนี่ยก็อาจจะใช้เวลา render ประมาณยี่สิบนาที แต่ถ้าเป็นในโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ยซึ่งก็กูก็ใช้วิธีการจัดการเวลาตรงนั้นแทนจริงๆก่อนหน้านี้มีแผนที่กูเคยบอกเคยถามพวกมึงว่าเอ้ยจะ Mac mini หรือ MacBook ดีเพราะว่าถ้าซื้อตัวใดตัวหนึ่งสองตัวนั้นมาเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ปรับไปแตกต่างกันนะนะส่วนกูจริงๆแล้วกูอยากซื้อ MacBook เพราะว่า MacBook เนี่ยหนึ่งก็คือทำงานตรงนี้เป็น Workstation ได้ถ้าสมมุติว่าเราเซตจอขึ้นมาอะไรดีๆหน่อยแล้วก็สามารถเอาออกไปข้างนอกไป render ข้างนอกได้มันก็ work เหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วความจำที่กูจะต้องใช้เนี่ยกูก็ใส่ฮาร์ดดิสก์ external hard disk อยู่ดีก็ประมาณนั้นประมาณนั้นนะส่วนสเปคจำไม่ได้จริงๆนะไอตัวโน้ตบุ๊กถ้าคร่าวๆตอนนี้อุปกรณ์ทำ vlog ของกูก็จะมีคอมใช่ไหมมีโทรศัพท์แล้วก็มีโน้ตบุ๊กเพราะว่ามันจะต้องออกไปตัดข้างนอกด้วยนั่นแหละอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเมาส์กูคิดว่าเมาส์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการตัดคลิปให้ได้ไวคือถ้ามึงแบบใช้เมาส์แบบแบบทั่วไปจริงๆมันตัดได้จริงๆมันตัดได้แต่คือไอ้เมาส์อันเนี้ยเหมาะกับกูมากเลยเว้ยเพราะว่ามันใช้ได้หลายเครื่องใช่ป่ะคือมันสามารถมาต่อเครื่องหลักได้แล้วกูก็กดเปลี่ยนตึ๊ดๆทีเดียวสมมติว่าถ้าอยากไปโน้ตบุ๊กก็ได้เลยง่ายแล้วก็พกออกไปข้างนอกสะดวกมันไม่ใช่มันเป็นแบบไร้สายด้วยแต่ข้อเสียหนึ่งที่กูรู้สึกว่าจริงๆถ้าแก้ได้จะดีก็คือถ้ามันชาร์จแบตได้นะอันนี้มันยังเปลี่ยนถ่านอยู่แต่ว่าถ่านก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนบ่อยจนน่ารำคาญไม่ได้เปลี่ยนบ่อยจนเปลืองตังค์นะถ่านก็คือเปลี่ยนประมาณน่าจะหลายเดือนอยู่อะหกเดือนถึงปีนึงเพราะว่าจำได้ว่าก้อนแรกอะใช้มาปีนึงถึงจะได้เปลี่ยนนั่นแหละนานมากส่วนอันนี้กูซื้อรุ่นเดียวกันให้เพลินแล้วก็ยืมเพลินมาเพราะว่าไอ้รุ่นของกูอะที่ใช้อะเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆอายุการใช้งานมันควรจะนานกว่านี้นะสองปี แต่ว่าคือตอนแรกๆที่ซื้ออันนี้มาก็จะใช้ฝั่งฝั่งขวาหนักเพราะว่าเล่น dot แต่ว่าพอไม่ได้เล่น dot แล้วก็ตัดคลิปทำงานเยอะมันก็เลยคิดว่ามันก็คง burn ไปนะวันวันหนึ่งมันก็น่าจะคลิกเกินหมื่นรอบนะในความคิดกูประมาณนั้นโอเคก็นี่คืออุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำ vlog ทั้งหมดเอ้ยอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้ส่วนวิธีการทำก็อย่างที่มึงรู้เคยบอกไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อกันกินข้าวอิ่ม อ่าแล้วก็ warp กันมาเจออีกทีกับตอนค่ำเลยนะก็วันนี้ก็น่าจะคอนเทนต์ประมาณนั้นแหละก็คือบอกเล่าว่าสรุปไปว่าอุปกรณ์ที่กูใช้มีอะไรบ้างทำ vlog ยังไงอะนะก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้จริงๆแล้วถ้าให้ recap ก็คือกูไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำงานแล้วก็มีเล่นเกมตอนเย็นกับพวกไอ้นิวไอ้ปอนนิดนึงไอ้นิวก็คือตากล้องเจ้าของกล้องนะที่ปีที่แล้วอ่ะเออลองไปย้อนดูช่วงที่ไปถ่ายที่เชียงใหม่ไอ้กล้องที่กูเอาไปใช้ก็คืออันนั้นแหละเคลเดี๋ยวไปตัดคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะอาบน้ำตัดคลิปเอ้ยไปตัดคลิปนี้ก่อนอาบน้ำแล้วก็ทำงานต่ออีกนิดนึงโอเคเจอกัน